เอาถุงดำมาใส่แต่ไปพูดไอ้มีถุงดำนะ
แอนถุงดำให้หน่อย
พวกท่อนี่เราลุงพันธุ์ ใส่รถลุงพันธุ์เหรอ
เอาไปหมดเลยครับ
ใส่รถลุงพันธุ์
ครับ
แอนถุงดำ
อย่างรับทุกประเด็น
แอน
หมดเรื่องใครไร้ขอบเขต
ถุงดำมันก็อยู่ที่ร้านไหม
ร้านแอนมีปะล่ะ
รถมันมากนะไม่มี ก็กันอันนั้นมันต่อได้อันนั้น
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
เคลียร์ของก่อนก็ได้
ไปจีกิน
กระเป๋า
ขยะอย่าเพิ่ง
อันยังละกระเป๋าน่ะ
กระเป๋ากระเป๋า
เคลียร์ของก่อนเคลียร์ของ
เบาคือแมงอ่ะ
ขยะยายเคลียร์ โอ้ระวังเด้อ
เอาก็ใส่ถุงอันนั้นไปเอากับด้วยกัน
โอ้ยนี่นี่นี่ยังหนีมัน
ลงไปนี่นะมอง
ลักกี้ใส่เฮ็ดยัง
เก่าของทาง ใกล้ โอ้ยดีใจดิพี่น้องมาซอยนี่
มาแตะเอาขวาเดิน
เมื่อครบแปดบอกได้นะ
หืม
ครบแปดบอกได้นะ
เออเป็นชั่วโมงเลย
ยาวๆเลยป่ะ
ยาวเลยเอาแบบ real time ไปด้วย
เร่งมือหน่อยเร่งมือหน่อย
โอกาสดีได้นี่ธรรมดาไม่ได้มาคบกันป่านนี้ได้ มื้อดียามดีได้นี่ อ่า
ไป
พลาดเลยพลาดไปเลยเก็บให้มันเบิด
นี่ไงใส่ถังแล้ว เก็บสนี่ท่อสั้น
ขยะกระป๋องหลัง
ที่เลยนี่ มันใช้ได้หมดแต่เวลาต่อนะ
เร็วเร็วเร็ว เอาที่ไปอยู่เลยทำหนักที่
เอาไปใช้เอาไว้หันมันเปื่อย คุมงาน เนี่ยอย่างน้อย โอ้แบบที่แน่เนี่ย
เนี่ย
แบบที่
แล้วนี่
สีทองว่ะ
เฮ้ยสีทางงานลุงสั่นที่สอง
โอ้
เขาปล่อยทีอ่ะที่
กองเลย
อ้าวเขาทำงานแล้ว
ย่าดูด้วยนะสามพันไหม
ทำงานเสร็จแล้วก็จะ
ปิวมาอยู่แถวนี้เงินสามพัน
เงินสามพันเท่าไหร่บอก
เดี๋ยวค่อย
จะกี่พันคนละหลอด
มันเห็นเนาะ
นี่เรากระเบาเนาะ
ใจหมดเลย
มันกินได้ไม่ใช่เหรอไปตีมันทำไม
เออ
มันกินได้
ไปลงไป
มันหมดอายุแล้วลุง
เฉยเฉย
มันเปื่อยเฉยๆไม่หมดอายุใช่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้มันแค่กล่องมันนั่นเฉย
อืม
เช็ดไปคนอ่านจงอ่าน
มันมีกล่องให้ไฟบนหลอด
พระเอามาให้
ได้เป็นสำอาง
เฮ้ยแล้ว
ย่างงูไม่ย่างย่างงูตอด
รับคุณหนูเลยเนาะ
เอ๊ะ
ใส่หอดถุงมงถุงมือ
กลัวแมลง
เคี้ยวดีนะ
ถุงมือยังดีดีกว่านางกลางร่ม
ได้จะเบิ่งลูก
ป้าผู้ใดก็ไม่ให้บักอื้อกันมานี่ เอาไปต้มแมลง
มันไม่ถึง
เอาเอาโทรศัพท์ใคร
ศูนย์สามสองสามหมดแล้วค่ะ หมดปีสองสามศูนย์สาม
เอาเอาไปถือไปถือผักไป
เอ็กไฟศูนย์สามสองสาม
ยาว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 
หาอยู่ว่าเป็นเฮ้ย
เดินยายเดิน
เฮ้ย
ลงมาดิ
โอ้
ของเด็กน้อยของเอ็ดดี้
ฟาดนะเออฟาดทั้งทีละบาทนี่
มันดีใจได้ซ้ำไปแล้ว
เว้ยเว้ย เว้ยเว้ย
เอาไว้ให้นะคอยเอาไว้ให้แล้ว
อุปกรณ์เรา
เมื่อกี้กับพี่ปูวันนี้เจ้ากับวันนี้
มีน้อย
นี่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 ยกนี่นี่นี่
เอาไว้ก่อนแบบนั้นน่ะแบบของไอ้ แบบของแม่ยายหน่อยได้นี่นะ
แบบกระถางหมด
แบบกระถางอย่างนี้ได้นี่นะ แล้วคนมาให้โดยเฉพาะได้นี่
คืนนี้กินน้ำพริกกันนะทุกคน
แบบกระถางอย่างนี้
โอ้ยจะพอจะพอ
อะไร
โอ้ย ครบมีน้อยไหนฝากมันไปไหนล่ะ ร้อนร้อนร้อน
ไม่จะมามิ่นหน่อยมิ่นเหนื่อยมิ่นเลย
เอ้ามาอุ้มหน่อยเคยมาอยู่อย่างนี้
ที่ตะแกรง อันนี้ตะแกรงยาก ของมัน
ใครทำคอลลาเจนค่อยหกทำไมเหลือแค่นี้อ่ะ
หมอแล้วก็บ้างคอลลาเจนไว้
ฮะ
คอลลาเจนค่อยทำไมเหลือแค่นี้
เอ้า มันว่าไอ้ มันยาอะไรแล้วเขาเททิ้งเลยเขาบอกใช้มันนอกใครเอาคอลลาเจนมาทิ้งไว้นี่ ดมดูมันคอลลาเจนแต่ไม่รู้ของใครก็เลยบอกโอ้ยไม่ได้เดี๋ยวจะตายห่าไป
เอาไปไว้ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
ค่อยค่อยหาอยู่ฝาถังขยะเขาไปไหน
มันร้อยกว่าบาท
ตอนนี้เห็นฝาแล้ว
เห็นแต่ฝา
ผู้ใดเอามาเสียงไว้
จ้านี่นี่นี่ขามันนี่
จักหลังอย่างเลยนี่
ขามัน ตัวเตามันเงินล่ะ
โอ้ยเก็บอีกหมดแล้วไม่ใช่มาได้ มันเลอะแล้วไม่ใช่มาได้ครับ แมนเก็บอันนั้นเลยเพราะว่าเป็นฝาเนี่ยมันกินมาได้แล้ว
ข้างล่างเป็นอะไรอ่ะโต๊ะ
ในที่ที่เด้อในเจ็บ
เดี๋ยวจะได้ทำความสะอาดอันนี้ ฝาทั้งขยะที่ว่าร้านกาแฟป่ะ ไปไว้ไปแยกไว้ไป
ทางมันอยู่ซื้อแบบนี้
เอาถังมันก็อยู่หน้าร้านกาแฟก่อนมันบอกไอ้เปรี้ยวอย่างนั้นมันกินเบิดอ่ะนะ
มันมีแต่ทั้งไม่มีฝา
ได้เข้ามาไว้ในร่มกันหมดแล้ว
กองทีก็
ไปไปน้ำมัน
อันนั้นเอาไปเลยเออ นั่งหมด
เก้านาทีแล้วมื่นของข้าวจอดับแล้ว
มันบ่ดับเด้มันบ่ดับเลย
บอก
เขาถนอมแบต รุ่นถนอมแบต
นะคะ ขนย้ายถ่ายเทนะคะ ไปที่ ห้องเก็บของใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ อะไรนะ
มีได้ถุงดำอ่ะที่บ้านผมบอก
เอาแล้ววันนี้ ก็เป็นน้ำเดียวแล้วนายพันกับนายพลนี่เนาะ นายพันกับนายพลนี่เป็นน้ำเดียวเอา ป้าดาป้าดาไม่เป็นน้ำบ่
ป้ากูเอาทอขึ้นรถ กูเอาทอขึ้นรถน่ะ ที่เรียนได้กัน
พี่เสือกับพี่แอน
ข้ามดินไปแล้ว
พี่เสือกับพี่แอนเป็น
เอายกเอายกของ
เอาเอาเอาขึ้นรถมันจะขับได้ไหม
ตลาดชีวิตสุดท้ายของเจ้าหลาน
มาดูมาดูลุงพ่อแล้วครับรถเราไปได้ไหมเลย
คิดว่ามันจะยาวขนาดนี้ไงตอนแรก
ลุงพันจะไม่ตักไป
มันข้ามทอไปให้เจ้าเลย
คือรถคันนี้มันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ทอข้าม
เบาเบาสีถลอกหมด โอ้ย
เออไปที่ละ
เรารู้แหล่งผลิตแล้วดูดิวัตถุดิบชั้นดีมีทั้งชะอม
มะละกอ
มะละกอข่าตะไคร้
ค่ะ
มีทั้งมะละกอทุกสิ่งอย่างนะคะ ลูกเดียว ลูกเดียวนี่ก็พักแพงเลยนะคะ
เอาเอากระเบื้องฝั่งนั้นเด้อขึ้นรถฝั่งนั้นกระเบื้องน่ะ ตรงนี้กระเบื้องอยู่ โอ้กระเบื้องแผ่นเหยื่อนี่นะ สังกะสีนี่สบายเลย
ไม่กระว่าใช่มาเตอร์ทิ้ง
ไม่มีเอ้ยไม่ไม่ได้ลบพ่อบอกอยู่ด้วยกันนั่นแหละ เราเครื่องนี้ไม่ได้ลบ
ธรรมดานี่คือต่อผมบ่นี่ ควร เออ
โอ้นั่นการลุงข้าวเนี่ย ไม่ต้องสงสัยเนี่ย
อันนี้สแลกทาไม้อันนี้
โอ้นี่ร่มนี่
ก็แต่ก่อนก็ใช้ไม่ใช่เหรอ
ว่านี่มันยังใช้ได้อยู่มั้ง
ตันมาแล้ว ตันมาแล้วแต่ว่าเก็บไปเป็นอะไรได้อยู่
อย่าเข้าเอามาเนี่ยนี่ อันนี้ไว้บ่บ่ตันเลยนี่นะ หัวจุกล้มมันหาอยู่นี่นะตัวเป่าล้มนะ โอ้ย เอามาไว้อยู่นี่เอามาไว้อยู่นี่
จักมันมาเร็วเลยเร็ว
นี่มันจะเจ้าออกไปยังนี่เดี๋ยวมูพวกมันนี่มัน แต่ แต่ คนกูเลยตีกองตาเลย ตามมาเก็บเลยตามมาเก็บขยะนี่เขี้ยวเท่าไหร่
ย่าเห็น
โอ้ย สงสัยถ้าบ้านนอกต้องเอารุ่นนี้เจ้า
รุ่นนี้ป่ะ
เออ
พอดีพ่อเหมาะเลยนะ
โอ้ยย่าเห็ดเห็ดอะไรได้เห็ดน้ำหมาก
ไม่ใช่
ฮะ
เห็ดที่เบื่อ
ไม่ใช่ นี่เห็ดแดง
โอ้เห็ดแดงเออเห็ดแดงแต่ว่าอันนี้จะมันแมนเห็ดที่เบื่อ
เห็ดที่เบื่อเนี่ย
เฮ็ดแดงมันซื้อแกงบ่ได้เด้
โอ้ยรุ่นนี้แล้วไว้ลากรถ
โอ้ เก้านาทีแล้วครับ โอ้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละโซเลกันไปจังซั่นล่ะ